สวัสดีค่ะ เช้าวันแสนสดใสนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปถ่าย MV ของคุณบอยเบิกบานค่ะ เป็นเพลงอะไรนั้นนะคะยังไม่ได้ชื่อเพลงเลยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีชื่อเพลงเลยค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะไปถ่าย MV นะคะ จะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูกันนะคะทุกคนค่ะกำลังเดินทางไปที่ขอนแก่นค่ะตอนนี้เราแต่งหน้าไปแล้วบางส่วนนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเราจะไปแต่งต่อที่นู่นนะคะ เพราะว่าเราอยู่บนรถนะคะ แต่งหน้าบนรถนะคะ ไม่สามารถกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ทาลิปได้นะคะเดี๋ยวปากเบี้ยวนะคะ ทุกคนค่ะ เราจะไปแต่งที่นู่นต่อค่ะพี่น้องคือแคบแต่ทางมาถ่าย MV อย่างนี้แคบเข่าแคบเข่าเนี่ยว้ายเบิ่งดูข้างคล้องพร้อมพี่น้องแต่ย่านครับ เพลงนี้อย่างมาอยู่เลิกเถอะ location ก็ได้ ให้มันดังเด้อเพลงนี้เด้อพี่น้อง ลงทุนบักครับ พี่น้องรถติดโตมโอ้ยตายห่ามาสู่ชีวิตเถอะเนาะ
น้ำ
มาถึงแล้วค่ะ เจอกับเจน้ำรถตู้ซิ่งค่ะ รถฟรีค่ะ
โอ้ยไม่ดีแท้ไปเอาอยู่ใส่
มันฟรีไหมฟรีขี้ตมไหม
โอ้ว่าเป็นเขาแจกรถฟรีหามึงเลย
ตกโตมโว้ยตาย
ไปเอาเขาไปจอด
มาสู่ชีวิตเถอะเนาะดอกเจ้าของเพลงไม่ได้ฮอดอยู่
กินข้าวปะ
อืม
จอดใส่อะอ๋อเอาเนี้ยเข้าไปหันก็ได้
จอดนี่ก็ได้ละกัน
เขา
โอ้แต่งหน้าแล้วพี่น้องเบิ่งเด้อ
เกินคนเนาะ
งามบ่
เออคิว
งาม
โอนแล้วบ่
ว่ามัน
บ่โอ้ยจะคือขายกากกันไก่หลาย
กากหมูโอ้ยบอกว่ามาถือ
จังหลายย่านบ่ทันโอนสะดวก
แต่
โอนเลย
ข้อยก็งึดอยู่เดะผู้อื่นเขาแต่งแล้วเขางามแหม
การกินโอนไป โอนแล้ว
เออ
บัดเลาแต่งน่ะแหม
บอกเนี่ย
เราคือผู้หญิงอยู่
เออคือโอ้ยนี่ยังบ่คือดอกเลยนะ
ได้เสียงแล้วไง
กายน่ากินพร้อมดีปิ้งไก่
เอาเอิ้นคือว่าเอิ้นกินข้าวด้วยซื่อ
กับเจียว เอิ้นกินค่ะเอิ้นมาหารต้น
เจน้ำแต่งแล้วนะคะทาปากสงเผ็ดบอกตำบักหุ่ง
อันแนวข้อยงึดนั่น
ทำไอเป็นสาวบ้านบ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องป้องป่ายทุกผู้ทุก
อันแนวข้อยงึดคักกว่านั้นเด้ตับ
อะไรคะ
คนค่ะ
ข้อยงึดว่า
วันนี้บรรยากาศอยู่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เอาเลาได้จั่งใด
มาถ่าย MV น้องบอยเบิกบ
ตะกี้ข่อย ก็รอเนาะ
ว่ามันสิย่างไปยัง
านเอ้า
ย่างไปตั้งหลักว่าจะพุ่นได้สวัสดีค่ะ
ฮะ
ย่างไปตั้งหลักว่าจะพุ่นแหมสวัสดีค่ะว่าซั่น
กระตั้งหลักเทศก็คือตัวเนาะคือจังเวิบมาหอกอเขาก็มาหอด
ที่แรกก็คือนางดูน้ำมูดีๆดีอยู่สะดอก
พี่น้องเบิ่งคลิปเพิ่นก็สิสงสัยเด้อันนี้มันช่องบิกกี้หรือช่องคุณยายโสวัสด
ผู้เฒ่าไทยเลี้ยว มา
อันนี้ช่องบิกกี้
แม่นบ่
หนาๆคือกัน
ค่ะ
ช่องบิกกี้ศรีนานวลแม่นบ่
อยู่นี่เนาะ
ว่าแต่สิไปใส่คนที่ถามหาไม่ใช่ว่าจดว่าเบิ่งคลิปฉันแล้วล่ะ
เออ
เออ
แม่นแล้วเปิดขึ้นนั่นโปรไฟล์กับมิตรหนาแล้วเว้ย
อันนี้น้องบอยเบิกบานกำลังแต่งหน้าถ่าย MV เพลงใหม่เพลงอย่างจ้า
ท่านนี่มีชื่อเพลง
ท่านไหนมีซื้อเพลงพี่น้องฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่า
มื้อนี้ร่วมใจ
เพลงยี่บอยตีไหมเพลงเขาตี
ร่วมใจ
แด่แฟนเก่า
เพลงแด่แฟนเก่า
พี่วางสัตว์
แล้วก็มีตุ๊บตั๊บไก่ทอง
สวัสดีค่ะ
เดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามโดยตรงจ้า
ระบือผุนลาบ่ฮอด เลยธนาคารอีกอยู่
ลอยโล
แล้วก็ยายหาฟ้าสถา
สวัสดีค่ะ
น
ยินดีรับต้อน
ต้อนรับ
ขณะไหนจ้าหาฟ้าสถานขนาดไหนจ้า
ติดตามแต่ก่อนพี่น้อง
ติดตามซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะปีนี้สิ
ตอนนี้มีหมองเพราะว่า
แล้วก็แม่ปานดำค่ะ
เสนอแต่ละหมองอยากเป็นพระเอกไหมไม่ได้อยากเป็นตลก
โอ้ยจะพระเอกตัวกูกู้ชาตินี้ซะละ อันรุ่นอยู่เด้พี่น้อง
เปิดตัวมาท่านใดตอนนี้ก็คือ อยากเป็นพระเอกนะ ยื่นสเสนอไป
เด็กหญิงหาทำไมเธอถึงใส่ชุดนี้มาโรงเรียน
วัฒนศิลป์ค่ะ
นี่นะครับพี่น้องแต่งตัวละจ้า แต่งตัวละ
ถอดเกือบไปกันเลย ถอดเกือบ
บ็อกกิ้งก่อน
แล้วมันพี่นิวด้วยเลย
โอ้ย
จากคนทั้งนี้ละทุกคนเลย
เอาอย่ามา มันบ่มีเจ้าของ
กล้องเอานี่ไปแม่เลย
ใครก็บอก
เขาสีสันเบิดนะ
เอาเป็นแม่แม่ แม่แบบคุณนายเนาะ
อันนี้ก็นั่ง แล้วเป็นตรงกลาง เดี๋ยวกว้างไว้ก่อนเลยประมาณนี้ประมาณนี้
เขากินเมื่อไรอยู่2-3 วันลูกหลังมันเนี่ยเขาลูกหลังมัน
คนไกลไปไหม
ซอยแน่ ซอยทางไหนเดี๋ยวทางขาวทางดำ
คัดครับคัด
เอาทางนั้น
แล้วพี่ยกขวาไปยังไงยกขวาไปยังไงครับ
ตัวนี้เป็นไงครับ
โอเค เอาไปเร็ว
อยากเข้า
นึงอยากกินจานอยู่
เป็นธรรมศาสตร์ เห็นแต่เขียนนั่น
กล้อง speed ครับ
ก็บอกสุดจักเรียน
action
นี่ของดีรับไป
ย่ออันกิน
เขาเอิ้นว่า เลี้ยง
เอากับบอกเนาะ
เข้าไหม เอาแถวเลย เขียวก็มันกัดที่ศพ
ปักมือ
ปักมือเจ้าของปักมือเจ้าของ
ปักมือ ปักมือปักมือเก็บไปน้องมึงกี่รอบ
เราไม่ปักมือ
ครับครับรับหน้าคนอื่นเดี๋ยว
เห็นหน้าเพื่อนๆนะครับ
มาคือกับมาคือพอ
เอานี่ก็ได้พี่
เดี๋ยวตามมาให้รับ
รถดันมานั่งอยู่นี่
ไม่บอกเลย
พี่เล่นเล่นเล่น
แทงเขาแล้วแทงเขาแล้ว
เสียขาเสียขา
สวยสวย
มันลูกมันคืออะไร
โอเคครับ
เฮ็ดดีแล้วละไป ที่เฮ็ดลงไปแบบนั้น เรื่องราวที่มีให้กัน ก่อนหน้านั้นเอิ้นว่าจังใด
ตอนนี้คุณบอยกำลังบวชนะคะ ทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนื้อหาเพลงที่เป็นยังไง
เอาผู้เล่นตัดหยา
เนื้อหาเพลงเป็นยังไงฝากพี่น้องติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แด่
แด่แฟนเก่านะคะ
กาฬสินธุ์ค่ะ
ที่หาอะไรกันมาแต่กูสู
มันจะแบบย่างดีเลย
ฉันระเบียบ เออเสียมันโอโม่
โคตรพันโอ
ของอีหานี่มาน้ำคูสังฆทานนี่บางมัน
บางกระโดด
บางลายสู
คือพอเอา
เสียมันโอโม่ชินมันอีซี่
โทรศัพท์ใช้อยู่หันบ่
หาแอปแตก
มันก็หมดแผ่นบางๆเลย
ตายให้มันแล้วอย่าให้เหลือแล้วไปแพ้ผู้ใด
ค่อยๆเข้า
ที่ห่มขาวโกนหัวบวชให้ แลกกับมึงตายมันคุ้มอยู่แล้ว เฝ้าตายเฝ้าตาย ขันตายที่บวชจู ให้นะ จ้างหมอลำมางั้นตำตำให้คนได้สา ตายให้คนได้มวนเอาบุญมาสวนบาปมึงแน่นา จำสามคืนที่ขายให้ขาย
ใครจะทำ
แจกเขาให้แล้วก็จ้างหมอ จำสามคืนที่ขายให้ขายนาไปตายแทนมาแน่บักฮา
แม่นี่นั่นนิ่งๆไว้นั่นละ
สลูม
สวัสดีทุกคน
พี่น้อง
ผู้บ่าวบวช เฮว เฮว
บวชก็บ่บอก
ของเขา
ของเขา
ฝากติดตาม
ฝากพี่น้องติดตามเนี่ยกันแล้วกันว่าสิเกิดอีหยังขึ้นไว้ๆนี่นะคะ
ค่ะกับ เอา
พวกเข้ามาร่วมตัวกันนะครับพี่น้องอันยังที่เกิดขึ้นนะครับพี่น้องค่ะ
อีหยังที่เกิดขึ้น
ผลงานเพลงใหม่ของดิฉันเองค่ะ
บวชชีหนีช้ำ
ของเพื่อน
ที่
ผลงานเพลงแด่
แฟนเก่า
แด่แฟนเก่าแด่แฟนเก่า
แด่แฟนเก่า
แด่แฟนเก่า
ติดตามเนี่ยกันแล้วกันช่องของบอยเบิกบานทั้งช่อง YouTube และก็ช่อง TikTok นะคะ
หมอแดงเมื่อไหร่ฝากพี่น้องแช่ในเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอย่างนี้เขาเป็นเมสซี่เขาต้อง
อ่ะพี่น้องเสร็จแล้วนะคะถ่าย MV มื้อนี้นะคะ ได้ชื่อเพลงแล้วแด่แฟนเก่าพะนะพี่น้องค่ะ ฝากพี่น้องไปเบิงฝากพี่น้องเชียร์ในเด้อเพลงนี้พี่น้องค่ะ เพลงของน้องซ้ายนี่แหละพี่น้อง คุณบอยเบิกบานนะคะ พี่น้องค่ะม่วนม่วนพี่น้องค่ะคติไทยเบิ้งชูช็อตกับบ่มีเวลาพี่น้องก็เลยแบบว่าเลือกเอาเบื้องหลังมาลงให้พี่ให้น้องเบิ้งพี่น้องค่ะ ฝากพี่น้องติดตามในเด้อขอบคุณและสวัสดีค่ะ